จูน ด้วยความรวดเร็ว <coughs> สวัสดีค่ะทุกคน โอ้วันนี้คนดูไลฟ์เยอะจัง หกพันเลยเหรอ เชี่ย โอ้ยพูดคำหยาบปะเนี่ยเราวันไหนอีกปะไลฟ์เยอะเลย อะไรกันครับเนี่ยคนเข้ามาดูเยอะมาก Oh my god Oh my god Oh my god โอ้เจ็ดพันคนเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เพิ่ง เพิ่งเลิกงาน แล้วก็เพิ่งถึงห้อง เพิ่งล้างหน้าอะไรเสร็จ แล้วก็คือวันนี้คือแบบ <coughs> วันนี้คือแบบวุ่นวายมาก วันนี้คือแบบคอนเทนต์ตั้งแต่เช้าเลยแบบเปิดหน้ากากเจน เจนนิส อันยอง อันยองเจนนิส โอ้ my god แล้วเนื่องขอบ่นกัน ไม่ใช่บ่นเนี่ยก็คือวันนี้แบบ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แบบว่าคนนี้คนนั้นตั้งแต่เช้าใช่ปะคือเนี่ยตื่นไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วคือแบบก็ปล่อยปล่อยเพลงกับณนนท์เนาะตอนบ่ายสองแล้วก็แบบมาแบบหน้ากากไซบีเรียนสิอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แป๊บนึงนะ อันนี้มีความลับเลยโอเค เออ นั่นแหละ แล้วก็ เพิ่งเลิกงาน แล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสมาแบบเข้าโซเชียล เอาจริงๆ เอ็ม วี กับณนนท์หนูยังไม่ได้ดูเลยทุกคน แล้วก็ นั่นแหละ หลายอย่างมาก ตอนนี้ก็เปิดหน้ากากไซบีเรียนแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เย้ เย้ รู้สึกยังไงกับหน้ากากเทพฮอรัสที่ร้องหยดน้ำตาตกใจ คือเราก็ไม่รู้ไงแบบอยู่ดีพี่เขาก็เอามาร้องแล้วเราก็แบบเฮ้ย อะไรเงี้ย เราก็แอบถามทีมเขาก็บอกว่าแบบเออ แบบเขาเลือกมาเองเลยอะไรเงี้ย แบบ ไม่มีใครรู้แบบแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องมาอยู่เทปเดียวกันอะไรเงี้ย <coughs> ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆวันนี้แบบ วันนี้แบบหลายสิ่งหลายอย่างมากอะไรเงี้ย ทุกคนแบบ น่ารักมากร้องเพลงญี่ปุ่นได้ด้วย คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าโจไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเลย เรียนแต่ภาษาจีนอะไรเงี้ย แล้วเราแบบ คือตอนแรกเราอยากร้องเพลงญี่ปุ่น คือเราคิดไว้แล้วแหละว่าแบบเออเราอะไม่ไม่น่าจะรอด อี พี หน้า เพราะว่าแบบ โห แบบแฟนคลับแบบพิมพ์ขนาดนั้นยังไงกรรมการเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาโซเชียลอะไรเงี้ย ยังไงกรรมการเขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว เราก็เลยอยากแบบ <coughs> อุ้ยไอออมพิมพ์มาเพลงญี่ปุ่นที่มันร้อง คือเราอะอยากร้องเพลงญี่ปุ่นอยู่แล้ว คือตอนแรกอะจะร้องยายบะ จะร้อง จะร้องไอ้ ทันจีโร่ จะร้องเพลง ของลิซ่า 強くなれる気をしたตอนแรกร้องเพลงนี้ <coughs> ชักดาบ僕を連れてแต่ว่าแบบเออเราอะคือเราติดติดอนิเมะหลายเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ แล้วเรื่องเนี้ยมันกำลังมาพอดีหมายถึงเรื่องไอดอลนะคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ หรือว่าเป็นเพลงนี้ดีอะไรเงี้ยแล้วมันกำลังมาแรงมากๆเราก็เลยแบบเออเพลงนี้ละกัน ทุกคนคือตอนแรกคือเครียดมากแบบ <coughs> เลือกเพลงไปแล้วอะบอกเขาไปแล้วว่าอยากจะร้องเพลงเนี้ยแต่แบบยังร้องไม่ได้เลยอะคือแบบร้องไม่ได้สิ่งที่ทำคือแบบ อันนี้คือทริคนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากร้องเพลงเป็นไว้ไม่รู้ไม่รู้ว่าของโจเกี่ยวไหมแต่ว่า <coughs> ไม่รู้ว่าของโจเกี่ยวไหมแต่ว่าไอเพลงเพลงเนี้ยคือโจร้องไม่ได้เลยใช่ปะแบบร้องไม่ได้เลยคือเคยฟังเพราะว่าช่วงที่อัดเทปอะคืออนิเมะเพิ่งออกอนิเมะไม่อนิเมะออกออกสักพักแล้วแบบจบจบ จบซีซั่นแล้วอะไรเงี้ยเพิ่งเพิ่งจบอะไรเงี้ยแล้วแบบเพลงอนิเมะมันเพิ่งมาแล้วเราก็คือแบบฟังผ่านๆแล้วเราแบบ เราร้องไม่ได้เลยแบบร้องไม่ได้เลยสิ่งที่เราทำก็คือแบบ คือเราหาเนื้อใน Google ไม่ได้เพราะมันไม่มีใครทำแบบ มันไม่มีใครทำเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีใครทำเนื้อคาราโอเกะภาษาไทยไว้อะไรเงี้ย มันไม่มีใครทำเลย สิ่งที่เราเจอก็คือเราอะ ไปเจอ เนื้อเพลงใน YouTube ไปเจอเนื้อเพลงใน YouTube ว่าแบบมันมีคนทำคาราโอเกะไว้เงี้ยเราก็เลยแบบ ไปนั่งแคปเว้ย <coughs> ไปนั่งแคปแบบ ไปนั่งแคป ทุกประโยคอะที่เขาร้องแล้วคือเขาร้องไวมากเราก็ไปนั่งแคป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 แบบแคปทุกประโยคอะคืออยากจะอยากคือตอนนี้ลบไปแล้วเพราะเมมเต็มคือมันเป็นแบบ ทุกประโยคอะทุกประโยคที่ขึ้นที่ร้องอะนั่งแคปมาแบบเยอะมากแบบเยอะมากแล้วก็เอามานั่งอ่าน เอามานั่งอ่าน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 แบ่งเป็นท่อนเป็นท่อนไปจำได้ว่าแบบ มีเวลาอีกแค่แบบ ไม่กี่วันอะจะต้องจะต้องร้องได้แล้วแบบสามสี่วันจะต้องร้องให้ได้แล้วแบบ ก็เลยคิดไปเลยเว้ยเพลงมันสามนาทีใช่ปะวันเนี้ยต้องได้แบบ ต้องได้ยี่สิบวิเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องได้ยี่สิบวิแล้วคือมันยากมากแล้วคือเราก็นั่งนั่งอ่านแล้วเราก็จำแบบจำแบบฟังตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลาแบบตลอดเวลาจริงๆอ่ะแบบ จนมันเข้าไปในเมมสมองแบบ ตอนนี้ก็ยังร้องได้แต่อาจจะไม่ครบ 無敵の笑顔で浮かすメディア知りたいその秘密ミステリアス抜けてることさえ彼女のエリア完璧で嘘好きな君は天才的なアイドル様。昨日何食べた好きな方は遊びに行くならの国に行くの何も食べてないそれは内緒何もいかだけものらりくらりทุกคนคือเรานั่งท่องอย่างเงี้ยแบบ คือมันเข้าไปในเซลล์สมองแบบสุดๆแบบสุดๆใช่ป่ะแล้ว เราก็ไปถ่ายอุ้ยเราเล่าได้แค่ไหนวะเนี่ยเออเราเล่าได้แหละเพราะมันเปิดหน้ากากไปแล้วเนาะแล้วก็ไปถ่ายใช่ป่ะแล้วเราก็ถูกถอดหน้ากากเทปที่ออนเมื่อกี้เนาะ แล้วแบบ <coughs> เราอ่ะไป ญี่ปุ่นต่อใช่ป่ะเราเราไปเราไปญี่ปุ่นต่อแล้วแบบ ทุกคนคือที่ญี่ปุ่นอ่ะเพลงเนี้ยอยู่ทุกที่แบบเพลงเนี้ยเปิดแบบทุกที่เลยแบบเข้าเข้าแบบขึ้นรถสาธารณะก็มีคนดูการ์ตูนแล้วแบบไปนั่งกินราเมงก็เปิดเพลงนี้เปิดเพลงนี้แล้วแบบคิดดูดิแบบนั่งกินกับ โฟร์อี แบบ ไอออมไมฝ่ายอะไรเงี้ยคือทุกคนนั่งอยู่ในนั้นเว้ยแล้วแบบ คือมันเป็นเพลงญี่ปุ่นใช่ป่ะแล้วคือที่ร้านก็เปิดแล้วคือเข้าใจป่ะพอมันเข้าไปในเซลล์แล้วเราก็อยากจะร้องขึ้นมาแล้วเราต้องทำเป็นร้องไม่เป็นเว้ยต้องทำเป็นแบบ นะ อืมอะไรเงี้ยคือแบบคือคือในโต๊ะมันคือมันก็ร้องกัน คือในโต๊ะคือมันก็ร้องกันคือมันก็ร้องแบบพึมพำพึมพำอะไรเงี้ยแต่เราอะคือเรามั่นใจว่าเราแม่นเนื้อมากเพราะเราเพิ่งถ่ายรายการไปใช่ป่ะแล้วเราแบบ เราก็ต้องทำเป็นแบบร้องไม่เป็นอะทำเป็นแบบ ร้องแบบ นั่นแต่เกี้ย เมเรีย อืมแต่เรียสแกคือทำเป็นร้องไม่เป็นแล้วคือแบบ คือคือคือไม่รู้ว่าตอนนั้นเลิกลักไหมเว้ยคือแต่ตอนนั้นอะแบบมันยังไม่ได้ออกว่าเราแบบจะร้องเพลงญี่ปุ่นใช่ปะแต่ว่าแบบเราก็ต้องแบบพยายามแบบทำแบบร้องไม่เป็นแบบเอ้ยเพลงเอ้ยเพลงนี้นี่อะไรอะเพลงที่แบบ อยู่ในอยู่ในอะไรนะอยู่ในอนิเมะอะไรเงี้ยก็เออจริงจริงดังว่าคือต้องทำเป็นแบบร้องไม่เป็นอะไรเงี้ยแล้วคือไอออมเปิดแบบ <coughs> ก่อนนอนแบบบ่อยมากแล้วนี่ก็แบบอยากร้องเข้าใจป้ะด้วยความที่แบบมันอินมันแบบ มันอยู่ใน inner เราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็แบบ อยากร้องแต่เราคือมันคือมันแปลกเข้าใจปะคือมันแปลกถ้าสมมติแบบอยู่ดีๆเราร้องเพลงนี้ได้ทั้งเพลงแบบแปลกอะโจแบบเป็นคนไม่เคยร้องเพลงญี่ปุ่นเลยไม่รู้อะไอออมอาจกลัวแบบออมแบบเออทำไมมึงร้องเพลงนี้ได้ทั้งเพลงวะอะไรเงี้ยเราก็คิดไปก่อนไงเราก็เลยแบบเออต้องทำเป็นร้องไม่เป็นอะไรเงี้ยเห็นไหมล่ะไอ้ฝ้าย <coughs> โจลาวเฮ้ยทุกคนคือเราไม่รู้เราจะลงว่าไปไหนดีเว้ยแล้วช่วงนี้แบบเราแบบ เราทำหลายอย่างเราทีสิทธิ์เรื่องแบบ ย้ายนู่นนี่ก็คือมันเยอะมากอะไรเงี้ยพอลงลาคนมันก็แบบตอนแรกคนมันก็ไม่ได้สังเกตหรอกเพราะว่าเราแบบทำหลายอย่างเราทำทีสิทธิ์เราทำแบบ <coughs> คืองานเยอะมากแบบต้องทำนู่นทำนี่แบบมีงานนู่นนี่อะไรเงี้ยก็คือโจลาง่ายที่สุดเลยอะ แล้วก็แบบโดนแซวเอียนแซวแม่งเอ้ย ตอบไม่เหมือนกันสักรอบไหม <coughs> แย่ ไอเด็กพวกนี้ก็ขยันถามว่าพี่โจลาไปไหนอ่ะพี่โจลาไปไหนอ่ะ นี่ก็แบบ ทำเรื่องแบบเราต้องไปนู่นไปนี่แล้วคือเราทำจริงๆไงแต่คือเราไม่ได้ทำวันนั้นคือเราแบบไปทำธุระวันอื่นซึ่งก็ลงว่าโจลาเหมือนกัน <coughs> มันก็เลยแบบโจลาเยอะมากอ่ะจนทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนชินว่าแบบโจลาเพราะว่าช่วงนั้นโจธุระเยอะจริงๆแบบ เดี๋ยวก็ที่สิทธิ์เดี๋ยวก็ต้องไปคุยกับอาจารย์เดี๋ยวก็เรื่อง ซื้อนู่นซื้อนี่ย้ายของ <coughs> คือวุ่นวายมากๆมากๆมากๆอะไรเงี้ย ลาจนงงหนูลาไปไหนพี่อะไรลงลาให้หนูแล้วทุกคนก็มาถามว่าใครลงลาให้โจหนูก็แบบโอ๊ย ช่วยด้วย <coughs> ไม่ดีใจตอนไปญี่ปุ่นก็แอบเซ็งแทนที่เราจะได้เฉิดฉายเราจะได้แบบเออมาแดนญี่ปุ่นไปร้องที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็ทำเป็นแบบเฮ้ยเพลงอะไรอ่ะก็รู้จักผ่านๆอ่ะร้องไม่เป็นอะไรเงี้ย <coughs> หิวข้าวอ่ะทุกคนเฝ้ากินข้าวหน่อยได้ปะ ขอกินข้าวไปด้วย อร่อยอ่ะ <coughs> เอาจริงอะหนูว่าหนูเข้ารอบแล้วแหละถ้าทุกคนไม่พิมพ์ลงโซเชียลอะ เอาจริงหนูว่าหนูรอดแล้วแต่ทุกคนแบบพิมพ์ลงโซเชียลขนาดนั้นใครเขาก็รู้ว่า งอนเราโป้งหยอกหยอกหยอก อันนี้รู้สึกว่าโอเคนะตกรอบแบบไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยเพราะรู้สึกว่าแบบ เออมัน happy อะมันได้ทำ อะไรที่แบบ อยากทำไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ชีวิตนี้ไม่เคยร้องเพลงญี่ปุ่นเลยก็แบบเออได้ร้องเลยก็แบบเอออย่างนี้ <laughs> สมาชิกรู้ไหมว่าเป็นโจ คือเอาจริงอ่ะมันก็ไม่รู้หรอก หมายถึงว่า เพราะว่าโจแบบ ลาคือโจยุ่งจริงๆช่วงช่วงถ่ายรายการอะไรเงี้ย แต่มันก็มารู้พร้อมทุกคนนั่นแหละค่ะ พอทุกคนพูดว่าเป็นโจมันก็เข้าไปดูมันก็คงจะรู้แหละ แต่โจก็ไม่ได้บอกอะไรนะ โจก็อะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย เธอหลอกฉันน่ะใจเสีย <laughs> อะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเลย จำได้เลยไอแฮนพูดมาประโยคนึง โอ๊ย ถ้าฟังไม่ออกก็ลาออกจากวงเถอะ เออ กูรู้แล้วว่ามึงเก่งอย่ามาเค้นกูเลยเพื่อน งอนอะไรไหม ไม่ได้งอนนะคะ ทำไมเหรอคะ เออขอบคุณค่ะ อย่าอมแล้วเขาอะไร เออ คือนอนน้อยแล้วแบบ <coughs> นั่นนะคะน้ำลายเหนียว ไม่เหนียวค่ะน้องๆไอเรียก <coughs> อันนี้ก็คือแบบไม่ว่างลงรูปไม่ว่างทำอะไรเลยวันนี้ก็คือแบบ ไปไปกันนะนนท์หนูยังไม่ได้ดูเลย ยังไม่ได้ดูเลยสักนิดอะ แบบ มีเวลาแบบแค่เข้าทวิตเตอร์แป๊บเดียวแล้วก็เห็นที่ทุกคนแคปมาดูแบบแคปมาลงกันอะไรเงี้ยได้แค่แบบเข้าไป retweet แล้วก็แบบ กด repost กด repost ไอจีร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 ีแล้วก็ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย <laughs> เอายาอมไหมคะ ยังค่ะกินข้าวอยู่ จักรวาลที่ไหวไว้คืออะไร ช่วงนั้นเพิ่งหยดน้ำตาอะค่ะ เรามีแฟนเป็นเอเลี่ยน ไม่เกี่ยวอะ นั่นแหละค่ะวันนี้ก็คือง่วงตอนนี้ก็คือง่วงมากๆแล้วกลับห้องมาก็คือแบบหิวข้าวมากแบบจะร้องไห้ก็เลยรีบมากินข้าวแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องงานยามดีเพราะว่าวันนี้แบบคอนเทนต์คอนใจเยอะมาก ก็เลยแบบ เออมาไลฟ์หน่อยละกันคิดถึงทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็ นั่นแหละค่ะก็เลยมาไลฟ์ แป๊บเดียวก็มาไลฟ์แบบกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยก็จะไป นอนแล้วเพราะว่าง่วงมาก ปวดหัวตุบๆเลย พี่หลอก for I หนูไม่ได้ไม่ได้คิดจะหลอก for I แล้วค่ะเก่งกันเกิน ยอม ซึ่งล่าสุดก็ไปเวิร์กพอยต์มาแล้วก็ หมายถึงว่าไปแล้วเวิร์กพอยต์มารอบที่แล้วแล้วก็ เพิ่งได้ ของที่แฟนๆส่งมานะคะก็ขอบคุณมากๆสารภาพเลยว่ายังไม่ได้แกะเลยจากกล่องเพราะว่า ไม่มีเวลาแกะเลย ยังอยู่ในกล่องนะคะแต่ว่าได้รับของแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ส่งของมาให้เนาะก็ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ ทุกคนก็อย่าลืมให้ของขวัญตัวเองด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวเองในทุกๆวันด้วย โจก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเหมือนกัน <laughs> หน้ากากหนักไหมคะหนักค่ะ หนักมากด้วย พักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณค่ะ คำใหญ่ ไม่เคยรู้สึกว่ากินข้าวอร่อยขนาดนี้มาสักพักแล้ว อร่อย โอ้ยกระดูกร้านโอ๊ย ขอบคุณทุกคนมากนะคะ โอ้ย ค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ ฝาก เพลงของณนนท์ด้วยนะคะที่หนูไปฟีดเนาะ Knock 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 Who is there ค่ะนั่นแหละก็ฝากเพลงของณนนท์ด้วยอะไรเงี้ย เจนนี่จะไปเที่ยวไหนนัดมาสิ ฝากเพลงของโจกับณนนท์ด้วยแล้วก็ โจไม่มีเวลา repost ทำอะไรเลยก็ฝากทุกคนไปช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะโจก็จะไปดูเหมือนกันเพราะโจยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะไซบีเรียนนะคะก็ ดีใจมากๆที่ได้ ได้เป็นหน้ากากนี้เนาะก็ happy มากๆแล้วก็ ขอบคุณแล้วกันที่ที่ติดตามมาทุก week เนาะ แค่นั้นแหละค่ะ โจจะไป รีบกินให้เสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วนั่นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน อ๋อไว้หนูจะมาไลฟ์ใหม่ในวันที่แบบพลังงานเต็มล้านนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะดีเลยเดี๋ยวมันจะตัดแบบเรายังพูดไม่ครบประโยคแล้วเราจะรอแป๊บหนึ่ง คนเก่งขอบคุณครับจิว ตึงตื่น
無敵の笑顔で浮かすメディア。スリテスの秘密ミステリアス抜けてることさえ彼女のエリア。完璧で嘘好きな君は天才的なアイドル様。昨日何食べた？好きな本は遊びに行くならどこに行くの？誰も食べてない。それは内緒。何をにからでものらりくらり。そうだんだんとさんさんそう急げ見えないミスはミスの恥あれもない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 。ひびはた。
นิ่งขึ้นเยอะ น้ำตารื้นแย่ ฉันก็ยืนนิ่งมาตั้งแต่เกิดกรุ๊ปสตาร์แล้วปะ
誰かに愛されたことも誰かのことが愛したこともない。そんな私の嘘がいつか本当になること。いつか希望全部手に入れる。
บ๊ายบายค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ เยี่ยม